สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะบรรยายเกี่ยวกับอันตรายต่างๆในป่าอะเมซอน อะเมซอนเป็นป่าดงดิบขนาดใหญ่ของโลก อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ครอบคลุมบริเวณประเทศบราซิล เปรู โคลอมเบีย และเขตรอยต่อประเทศอื่นอีกหกประเทศ
เครื่องหมายบวกใช่ไหม
มีอันตรายจากสัตว์ต่างๆมากมาย
เราจะทำเหมือนเดิม
ยกตัวอย่างเช่น อเมซอนเป็นป่าดงดิบขนาดใหญ่ของโลก อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ครอบคลุมบริเวณประเทศบราซิล เปรู โคลอมเบีย และเขตรอยต่อประเทศอื่นอีกหกประเทศ มีอันตรายจากสัตว์ต่างๆมากมาย จระเข้เคแมนเป็นจระเข้ชนิดหนึ่ง พบในทวีปอเมริกาโดยเฉพาะแม่น้ำอเมซอน เสือจากัวร์มีลักษณะคล้ายเสือดาว บางตัวมีสีส้มลายดำ บางตัวมีสีดำ ทั้งตัวมีความอ่อนไหว สามารถล่าจระเข้ ฉลามหูบาเป็นปลาฉลามที่สามารถปรับตัวอาศัยอยู่ในน้ำจืดได้ จึงพบได้ตามบริเวณแม่น้ำที่ชื้นกับงูอนาคอนดาเป็นงูที่มีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในโลก ชอบกินสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอาหาร อาศัยอยู่ในน้ำได้เป็นเวลานาน ปิรันย่า เป็นปลากินเนื้อที่มีฟันแหลมคมมาก มีนิสัยดุร้าย ออกล่าเหยื่อเป็นฝูง ไฟฟ้า สามารถปล่อยพลังไฟฟ้าช็อตได้มากถึง แปดร้อย โวลต์ สามารถช็อตสัตว์ใหญ่หรือคนให้ตายได้ในทันที งูหางกระดิ่งเป็นงูที่มีพิษร้ายแรง มีหลายชนิดพบในทวีปอเมริกา ชนิดที่พบในป่าอเมซอนมีสีเขียว ชอบอยู่บนซอนลูศรพิษ สามารถสกัดเอาพิษจากแมลงที่มันกิน มาสร้างเป็นยาพิษของมันเองที่บริเวณผิวหนัง เมื่อพิษเข้าสู่กระแสเลือดทำให้ตายได้ทันที คนป่ามาจับมันเอายามาคือรูปดอก เพื่อใช้ยากระสุนมีพิษจากในหากใครโดนต่อยจะเจ็บปวดมาก เมื่อโดนปืนยิงจึงเรียกว่ามกระสุน แมงมุมบราซิลเป็นแมงมุมที่ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก พิษอันตรายถึงตาย แต่ทางการแพทย์มีการวิจัยเอาสารสกัดจากแมงมุมชนิดนี้มาทำยาแก้ปวด นกอินทรีฮาร์ปีเป็นนกนะเป็นนกนักล่าที่เหมาะเหมาะขนาดใหญ่สามารถล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่า นอกจากนี้ป่าอเมซอนยังมีแกะ
แพะ
แก๊งคารา แก๊งลักลอบตัดไม้ พืชมีพิษ และชนเผ่าต่างๆอาศัยอยู่ มีคนป่าที่ไม่ต้อนรับจะ รับคนจากโลกภายนอก และบางเผ่าก็เป็นมนุษย์กินคน ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์และกดแชร์ติดตามด้วยนะครับ